นาฬิกาชีวิต Body Clock นาฬิกาเป็นเครื่องมือสำหรับใช้บอกเวลา โดยมากจะมีรอบ สิบสอง ชั่วโมง หรือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ถือเป็นสิ่งจำเป็นอย่างหนึ่งของมนุษย์ แต่ทว่าในอดีตคนโบราณ หรือแม้แต่ปัจจุบันก็ยังใช้การสังเกตเวลาจากพระอาทิตย์ เพื่อทำให้ทราบว่าเป็นช่วงเวลาไหนในวันนั้นๆ ในหนึ่งวันเราทุกคนก็มีเวลาเท่ากัน ที่จะทำสิ่งต่างๆ ตามวิถีชีวิตของแต่ละคนที่กำหนดไว้ หรืออาจมีสิ่งที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นได้เช่น การพบสิ่งใหม่ๆ ที่เราไม่เคยทราบมาก่อน การเกิดอุบัติเหตุ รวมทั้งการเจ็บป่วย หรือการเสียชีวิต นาฬิกาชีวิต Body Clock คือ วงจรของระบบการทำงานในร่างกายมนุษย์ ที่มีหน้าที่ในการควบคุมการทำงานของระบบต่างๆในร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นการตื่นนอน การนอนหลับ หรือการหลั่งฮอร์โมน แม้แต่การแปลเปลี่ยนของอุณหภูมิในร่างกาย แต่ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตาม ชีวิตร่างกายของเราก็ต้องการอาหารเพื่อไปช่วยหล่อเลี้ยงอวัยวะ สามสิบสอง อย่างที่รวมเป็นร่างกายของเราทุกคน การหลีกเลี่ยงสิ่งที่ให้โทษกับอวัยวะโดยไม่ตั้งใจ รู้เท่าไม่ถึงการ หรือเจ็บป่วยไปแล้วก็ฟื้นฟูให้ดีขึ้นได้ หากเราปฏิบัติตามนาฬิกาชีวิต การแพทย์ตะวันออกถือว่าช่วงเวลาหรือกลางวันและกลางคืนมีความสัมพันธ์กับสุขภาพของมนุษย์อย่างแยกไม่ออก โดยมองลึกลงไปอีกว่าช่วงเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในหนึ่งวันนั้น ภายในร่างกายของมนุษย์ยังมีการไหลเวียนของพลังงานชีวิตที่ผ่านอวัยวะภายในของร่างกาย โดยการไหลเวียนของพลังชีวิตหรือลมปราณที่ผ่านแต่ละอวัยวะนั้นจะใช้เวลา สอง ชั่วโมง ทั้งหมดมี สิบสอง อวัยวะรวม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คือ หนึ่ง วัน เรียกว่านาฬิกาชีวิต โดยในวันนี้เราจะมาพูดถึงนาฬิกาชีวิตในการดำเนินชีวิตและปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเพื่อให้สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงของธรรมชาติ และเพื่อการมีสุขภาพที่ดี อายุยืน ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ โดยแบ่งเป็นช่วงเวลาดังนี้ ช่วงเวลา สามนาฬิกาถึง ห้านาฬิกา ระบบที่เกี่ยวข้องคือ ปอด ข้อควรปฏิบัติควรตื่นนอน เพื่อสูดอากาศบริสุทธิ์และรับแสงแดดในยามเช้า จะทำให้ปอดและสมองมีสุขภาพดี มีความจำดี และจะเป็นคนที่มีอำนาจในตัว ช่วงเวลา ห้านาฬิกาถึง เจ็ดนาฬิกา ระบบที่เกี่ยวข้อง ลำไส้ใหญ่ ข้อควรปฏิบัติควรขับถ่ายอุจจาระเพื่อขับของเสียออกไป ควรดื่มน้ำเพื่อกระตุ้นระบบขับถ่าย คนที่เป็นโรคหอบหืดควรระวังอาการกำเริบ ช่วงเวลา เจ็ดนาฬิกาถึง เก้านาฬิกา ระบบที่เกี่ยวข้อง กระเพาะอาหาร ข้อควรปฏิบัติควรรับประทานอาหารเช้า ร่างกายต้องการพลังงาน กระเพาะอาหารจะทำงานได้ดี ถ้าไม่กินจะทำให้กระเพาะอาหารอ่อนแอ ส่งผลให้เป็นคนตัดสินใจช้า ขี้กังวล ขาไม่ค่อยมีแรง ปวดเข่า หน้าแก่เร็วกว่าวัย ช่วงเวลา เก้านาฬิกาถึง สิบเอ็ดนาฬิกาเป็นช่วงเวลาม้ามและตับอ่อน ควรทำงานหรือกิจกรรมต่างๆ ม้ามจะสร้างภูมิคุ้มกันให้แก่ร่างกาย กำจัดเม็ดเลือดแดงที่เสื่อมสภาพ ส่วนตับอ่อนจะผลิตเอนไซม์มาช่วยย่อยอาหารที่ลำไส้เล็ก ร่างกายช่วงเวลานี้จะมีความตื่นตัวมาก ช่วงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบสามนาฬิการะบบที่เกี่ยวข้อง หัวใจ ควรพักผ่อน ช่วงเวลานี้หัวใจทำงานหนัก จึงควรหลีกเลี่ยงความเครียด เหตุที่ทำให้ต้องใช้ความคิดหนัก อารมณ์ตื่นเต้น หรืออาการตกใจ ต่อไป ช่วงเวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาเป็นช่วงเวลาของลำไส้เล็ก ข้อควรปฏิบัติ ควรงดอาหาร เป็นช่วงที่ลำไส้เล็กดูดซึมอาหารได้ดี หากมื้อกลางวันไม่รับประทานอาหาร หรือรับประทานอาหารไม่เพียงพอ ช่วงนี้จะรู้สึกหิวและทรมาน ช่วงเวลา สิบห้านาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิการะบบที่เกี่ยวข้องกระเพาะปัสสาวะควรทำให้เหงื่อออก โดยการออกกำลังกายหรืออบตัวกระเพาะปัสสาวะจะได้แข็งแรง และเป็นช่วงที่หลอดเลือดหัวใจและกล้ามเนื้อมีความแข็งแรง จึงเหมาะต่อการออกกำลังกาย เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิการะบบที่เกี่ยวข้องคือไต ควรทำใจให้สดชื่น ผู้ใดมีอาการง่วงนอนในช่วงเวลานี้ แสดงว่ามีปัญหาเรื่องไตเสื่อม ถ้านอนหลับแล้วมีอาการเพ้อ แสดงว่ามีอาการหนักมาก ช่วงเวลา สิบเก้านาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิการะบบที่เกี่ยวข้องคือเยื่อหุ้มหัวใจ ควรผ่อนคลาย การสวดมนต์ ทำสมาธิเหมาะสำหรับช่วงเวลานี้ ถ้ามีปัญหาเกี่ยวกับเยื่อหุ้มหัวใจ ต้องระวังเรื่องตื่นเต้น ดีใจ หรือหัวเราะ ช่วงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิการะบบที่เกี่ยวข้องคือระบบความร้อน ควรเตรียมตัวเข้านอน เป็นช่วงที่ร่างกายปรับสมดุลความร้อน ห้ามอาบน้ำเย็น เพราะจะทำให้เจ็บป่วยได้ง่าย และอย่าไปตากลม เพราะเป็นช่วงที่ลมเป็นพิษ ช่วงเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาถึง หนึ่งนาฬิการะบบที่เกี่ยวข้องคือถุงน้ำดี ควรเข้านอนเพื่อเก็บน้ำดีที่ได้จากตับและส่งน้ำดีมาช่วยย่อยไขมันที่ลำไส้เล็ก และดูดซับของเสียออกจากร่างกาย ช่วงเวลา หนึ่งนาฬิกาถึง สามนาฬิกา ควรนอนหลับให้สนิทเพื่อให้เลือดไหลเวียนมาที่ตับได้ดี ตับจะหลั่งสารเมลาโทนินเพื่อฆ่าเชื้อโรค เป็นอย่างไรกันบ้างกับข้อมูลดีๆในวันนี้ที่นำมาฝาก ลองนำไปปรับใช้กันดู หากใครที่ต้องการมีสุขภาพที่ดี ร่างกายที่แข็งแรง ขอให้นำไปปรับใช้ให้เป็นกิจวัตรประจำวัน แล้วคุณก็จะมีสุขภาพที่ดี เพราะเรื่องเหล่านี้ไม่มีใครสามารถบังคับคุณได้ นอกจากคุณจะบังคับตัวคุณเอง มันดูแลและรักษาสุขภาพ ชีวิตคุณเป็นของคุณ อย่าฝากชีวิตไว้ กับโรงพยาบาลมากนัก เพราะถ้าคุณหมั่นดูแลตัวเองก็จะทำให้คุณมีสุขภาพที่ดี ไม่ต้องเสียค่ารักษาพยาบาล มีเงินเก็บ มีความสุข และสามารถใช้ชีวิตอยู่กับคนที่คุณรักได้ยาวนานขึ้น วันนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ ขอขอบคุณ คณะการแพทย์แผนไทย มหาวิทยาลัย สงขลานครินทร์ และขอขอบคุณเจ้าของบทความ นายบดินทร์ ชาตะเวที นักวิทยาศาสตร์สุขภาพ คณะการแพทย์แผนไทย มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ อย่าลืมกดแชร์ ความรู้ดีๆเหล่านี้ เพื่อเป็นประโยชน์ต่อคนที่ท่านรัก และอย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม เพื่อติดตามสาระดีๆ จากช่อง ซอนย่าวาไรตี้ ขอบคุณค่ะ